ไม่ซุงค่าอันนี้ก็ไม่ได้เป็นวันที่17เ,เปลี่ยนวันลกูกอร์ดโชว์โลกบในเนาะน่าก็เป็นกัดวันเสาร์ซ้ำเป็นกัดวันเสาร์ที่เมืองป้ายกันนะคาร์ครมาลีกัดวันเสาร์เมืองป้ายด้วยเอาเนี่ยกัดเป็นพลังละลายละก็เป็นวันเสาร์เดี๋ยวมีกูวันเงาไหนะด็ดนะเป็นพลังละลาย มันเป็นที่ส่วนหมอกส่วนเสื้อของอคนเมืองป้ายอะเนาะเหรียมีของเรียนดูอ่อนก็มีของกินของเยี่ยมจ้ำนี่ยครับใครมาเหรียเมืองป้ายมาเหรียญวันเสาร์นีะมาเหรียญอะไรดีนะเนี่ยมีของขายจ้ำของขายของพลังหัวติ้งๆตับจ้ำมาทุ๊บมาจมาอุ๊บมากักเนี่เป็นพลังละลายละับพลังละลายนำหน้า จำนะตำเดป้าห,หรือช่วยขอบคายทำอะไรนะไปอันนี้ก็เป็นพี่น้องขลังเบิร์นมาขาดพรอเซฟเปิดด้าน,นทำธุรกิจเปิด,ปนะนะดอะไรกันเนาะมีดีเจด้วอยัดแนลคัดศิกเดป้ากับลีด้วย เนี่ยอย่ะงไรนะอ่ามันขายมันจุ๊บมาตับเจ้งข้าวนั่นนะนะี่ของ,งกินพลังมีช่องขังข้งข้ง,ขงตั้งนี่ก็มี

นับกว่ามิอะไรอมอย่างนี้ขายอะไรทำเค้กชดชดเนี้ยากาแฟ

มีกูเมียวการดอันนี้ได้มีกูวันกันได้เป็นวันวันเสาร์สตรอเบอรีร่ก็มีต่างอเสื้อผ้าเสื้อผ้ามาตุ้มมาตับเสื้อผ้ามีอัน้ปั่นลายก็มีลงโย่เหาได้คนขายก็ Oh, ออทางนี้ก็อืมันจึกอันนี้บนดึงมาสางหมากไดนะนะ้น่ะจะเป็นพลังก็มาครับสางไอเฮ็ดเปิดร้านก็เร็วเขานะก <was> ารเชรืรอก็มีเชรืรอแบบหมกลุกหมกกระลักน่ะล้านนไดไจะเป็นจะนิบจะนิมเนี่ยเชีออยงน่ะ ชื่อลานเนี่ยอ่าน,น,น่าเลยอ่ะจะนิ่มเนี่ยเนี่ยเขาเริ่มมาเปิดมาแคน,นัน่นและจะเป็นพลังของคนมาเจ้าเห็ดน,น่ะเนี่ยผักกวนผักเกินก็ บางตีหายก้นหายเขินนะนะไม่อะไรวะหินเขียวหินส่วมมีสเปาสเปดโอ้มีงามหมูด้วยงามหมูป่า ชุวชวดซวยรถเปินมาจอดมีมีดจำ้ำเปินมาขายมีดจำ้ำเนี่ยในก่อนมเจ้าเป็นจฉจัดงานวันเด็กเนะี่ยเป็นแจกของมาวางโตวางพุทแต่แจกของลูกอ่อน ก็ Salvador, จะมีจะมีทางปุ่นจะมีวิธ <Twilight> ีจำอันนี้ก็ตอนเย็นก็จะเป็นกัดนี่แหละกัดวันเสาร์กัดพลังกัดพลังนี่แล้วมีกางเกงขากระบองนี่ค่ะมีเยอะแยะเลยขยันได้มาเลยมาเลิกเอาได้เลย เสื้อผ้าเด็กก็มีมีหมดนี่แฟชั่นเสื้อเสื้อผ้าแฟชั100่นหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทนี่หนึ่งร้อยบาทจุดนี้ก็มีงานศิลปะอันนี้ก็ของเด็กๆเสื้อผ้าโอ้เนี่ยงานศิลปะ น,นี่อะไรน่าสนใจวะอ,อ้อันนี้คนยังวะน,นี่เป็นคนยังวะพวกกุญแจหมกกุญแจโอ้นนได้ถ่ายในดังสองครั้งเนี่ทั้งไในก็มีอันนั่งอัน,นเล่นโอก็มีอันข้งางขาโก็มีน,นี่ด้านนอก นี่ขายอยู่ก็มีนังเรียนก็มีเนี่ยสตรอเบอรี่อันนี้ขายเสื้อผ้าขายเสื้อผ้าแฟชั่นพลั่งอันนี้ก็ขายเสื้อผ้ายิมโซมขั้น อาเล่ล,ลมือนเป็นมาปิกนิกกันนี่นะฝลังละลายคนไทยไม่ไปก็ตวเเมืองไปในผนังคล้องมันไม่แน่เเดี๋ก็นัง่งเจอรับี่น้องคนเมืองไป,ปันบบกว่แจงก่ยืนเอกอสารนะว่า คนต่างชาติมายิมธุรกิจคนบางไปคนพื้นที่นะขอขอยืนเอกสารนะจะพลังละลายด้วยละพี่น้องเจอพลังเี่นนะเจนพลังแจ๊ดนะเจอครับเจอครับเจอครับพี่น้อง 会来我们了。